แล้ว มีอะไรอร่อยสุดๆเขาบอกให้ มาไกล
อร่อยสุดๆเหรอคะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ค่ะหมด
นั่นแล้วหมด เราจะกินอะไรเนี่ยก็ต้องกินโกยซีหมี่แกงป่ากุ้งสับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะแกงป่ากุ้งสับเนี่ย
โอ้โห
ผมเอาใหญ่โฟยำ
ใหญ่โตต้มยำนะคะ
แห้งหรือน้ำ
น้ำครับ
ใหญ่โตน้ำต้มยำค่ะถูกค่ะ
จิ้มไปกี้ผิดหรือเปล่าเนี่ย โกยซีหมี่จานเดียวนะ
หมด
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะผมจะ
เอาชื่อเล่นชื่อจริงเหรอคะ
เอาชื่อจริง
ชื่อจริงเหรอคะลินดาค่ะ
พี่ลินดา
ค่ะ
อันนี้ตามบัตรประชาชนเลยเหรอ
ตามบัตรประชาชนค่ะแม่ตั้งให้เลยค่ะ
โอ้ย
ยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะว่าอยากจะเปลี่ยนอยู่เพราะว่าหน้าตาแบบว่าหน้าตาแบบมันไม่เหมาะกับชื่อค่ะลินดาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนในร้านค่ะมีลูกค้าคนนึงตั้งให้ยาย่าเราบอกว่าอย่าเรียกค่ะอายเขา
ไม่เหมาะกันเลย เดี๋ยวข้างหลังมาแล้วผมจะเรียกเลยนะพี่ยาย่ายะ
ค่ะ
ข้าวมันไก่หมด
เราพี่อยากให้เอาข้าวคลุกกะปิ
ขับมา100 โลเพื่อมากินข้าวมันไก่
เอา ข้าวคลุกกะปิไหม
อร่อยเหรอแต่เมื่อกี้สั่งโกยซีหมี่ไปแล้ว
อร่อย ก็หนูทานหลายคนนี่สักจานไหม
เอาไปเซ็นสักจานก็ได้ครับ
อยากดูหน้าตาฮกเกี้ยนไหมคะผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะโทษนะคะเมนูนี้ก็อร่อยค่ะคล้ายๆผัดหมี่ซั่วค่ะ
อ้าวแต่เมื่อกี้กินโกยซีหมี่ไปแล้ว
มันคนละอย่างกันค่ะรสชาติก็
อันนี้กับโกยซีหมี่ไหนอร่อยกว่ากันนะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเหรอคะส่วนใหญ่เขาจะเป็นกินฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน
เพราะมันกินง่าย
อ๋อแล้วผมเอาโกยซีหมี่แหละ
ใช่ ค่ะ
เธอมีข้าวคลุกกะปิไง
ของโควิดรอบสอง
อันนี้มาโชว์หรือว่ามาขาย
เอามาโชว์ค่ะพี่
อ๋อ ไปยุ่งของเขาเดี๋ยวตกลงไปแตกไม่มีเงินนะ แม่
A few moments later.
เขาบอกว่าอร่อยมากใส่ทั้งแฮมกรอบแฮมเนื้อนี่ไม่ใช่รายการอาหารนะครับ แต่เป็นรายการดิจิทัล <laughs> เรียกว่าพี่ยาย่าบอกว่ากินหมี่ฮกเกี้ยนผมบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากันเขาบอกว่าหมี่ฮกเกี้ยนอร่อยมันนัวมากมันก็คืออันนี้นะครับหมี่ฮกเกี้ยนมีแฮมกรอบแล้วก็มีแฮมสดแล้วก็มีผักก็จะเป็นผักโปยเล้ง แต่หลังจากนั้นผมบอกผมไม่ทานผมจะทานอันนี้ เพราะผมชอบเปียกๆมันก็คือโกยซีหมี่ ร้านป๋าเย็นตาโฟอยู่แถวนาเกลือนะครับที่พัทยาเหนือเพื่อนๆก็ลองแวะมาดูวันนี้ขอซอยโกยซีหมี่ก่อนนะครับตั้งกล้องโกยซีหมี่ ผัดไทยก็อร่อยเนี่ยหยุดไม่ได้สักที เพราะว่า น้องยาย่าเขาเสิร์ฟตลอดเลยบัวลอยน้ำขิง
บัวลอยงาดำน้ำขิง
ขิงอะไรขิงยาเปล่ะพี่ ยาย่าให้ขิ
ขิงกระจายนะคะ
งยาเปล่าขิงสดขิงสดน้องย่าบอกจะยาหรือสดไม่รู้แต่อร่อยน่าดูนะครับบัวลอยน้ำขิงร้านป๋า
ขิงสดค่ะ
เย็นตาโฟพูดรอบที่10พอน้องยาย่าเสิร์ฟไม่หยุดสักที วันนี้กินทั้งวันแล้วเอาไปเก็บมาแล้วยาย่ายังกินอยู่ยังไม่หมด เอายังอยู่ อาหารอร่อยมากก็อยู่แถวนาเกลือพัทยาเหนือ ย้ำอีกทีหนึ่งป๋าเย็นตาโฟ search หาใน Google เจอได้เลยนะครับวันนี้พี่พอกับ รายการ depaulmate ขอหยุดรายการอาหารไว้แค่นี้นะครับอิ่มแป้เลยน้องเขาคุยเก่งด้วยใช้ Point of Sale เป็นด้วยแล้วก็มีคนละครึ่งใช้แอปพลิเคชันใช้ QR code คล่องว่องไวนี่แหละฝีมือคนไทยในการ transform ตัวเองแล้วก็ adopt ใช้เทคโนโลยีเพื่อการอยู่รอดเขาเรียกว่า survival technology นะครับก็ไปก่อนนะครับกับพี่พอนะครับ